อันนี้ลูก
ว้าว
หนูน่ะเป็นพี่ ต้องให้น้องเล่นจนเบื่อก่อนค่อยเล่นเข้าใจไหม
เห็นไหมพ่อให้ฉันเล่นคนเดียวเธอไม่ต้องเล่น เฮ้ยไปยิงเล่นดีกว่า เฮ้ยอย่ามาจับของฉันสิ
ฮัลโหลป่วย
โอ๊ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็เล่นยิงธนูยังไงล่ะปิ่นมุก
เธอแกล้งฉันเหรอใบหยกธนูฉันก็ไม่ได้เล่นฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย ทำอะไรน้องเนี่ยปิ่นมุกหยุดเดี๋ยวนี้เลย อันนี้ลูก นี่ธนูใช่ไหมลูกที่ลูกอยากได้นะอะเอาไป
ว้าวน่าเล่นมากเลยเนาะปิ่นมุกใช่ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ขอบคุณอะไร วันนี้น่ะเป็นวันเกิดของน้อง ให้น้องเขาเล่นสิลูก
วันเกิดอะไรอีกคะคุณพ่อทำไมน้องเกิดบ่อยจังคะ
เกิดอยากให้น้องเล่นยังไงล่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะพ่อ
หนูน่ะเป็นพี่ ต้องให้น้องเล่นจนเบื่อก่อนค่อยเล่นเข้าใจไหม เล่นเลยลูก
เห็นไหมพ่อให้ฉันเล่นคนเดียวเธอไม่ต้องเล่น เฮ้ยไปยิงเล่นดีกว่า เฮ้ยอย่ามาจับของฉันสิฉันแค่อยากถือช่วยน่ะเธอน่ะ ไม่มีสิทธิ์ ปิ่นมุกดูนะฉันจะยิงเข้าเป้าตรงนี้ นี่ใบหยกถ้าเธอยิงเสร็จแล้วให้ฉันเล่นด้วยนะถ้าเธออยากเล่นเธอก็ไปยืนใกล้ๆเป้าสิแล้วดูให้ด้วยว่าฉันได้คะแนนเท่าไหร่ อะใบหยกยิงมาเลยฉันจะดูให้ว่าได้กี่คะแนน
ฮัลโหลป่วย
โอ๊ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็เล่นยิงธนูยังไงล่ะปิ่นมุก
เธอแกล้งฉันเหรอใบหยกธนูฉันก็ไม่ได้เล่นฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย ทำอะไรน้องเนี่ยปิ่นมุกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนี่ลูกแกล้งน้องอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวพ่อจะลงโทษหนูเอง
นี่คุณ นี่คุณจะทำอะไรลูกน่ะฮะ
อะไรคุณ
นี่คุณจะทำอะไรลูกน่ะฮะ
แม่คะพ่อเขารักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะพ่อเขาซื้อธนูมาแต่ให้แต่น้องเล่นค่ะแม่
นี่คุณรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอทำไมคุณทำตัวแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
ผมรักลูกไม่เท่ากันยังไงคุณ ธนูมันก็มีอันเดียว ผมก็ให้ใบหยกซึ่งเป็นน้องไง เป็นพี่ต้องเสียสละสิปิ่นมุก
ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ฉันและปิ่นมุกจะไม่อยู่กับคุณอีกแล้วนะ
ฮะ เรื่องแค่นี้คุณถึงจะทิ้งพวกเราไปอย่างนั้นเหรอแล้วคุณจะไปอยู่ไหน
ฉันก็จะกลับไปอยู่กับครอบครัวฉันนะสิคุณน่ะอยู่กับใบหยกไปเลย
คุณอย่าทิ้งผมไปเลยนะ ปิ่นมุกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พ่อรักลูกไม่เท่ากันน่ะยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกพ่อสัญญาว่านี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
อย่างนั้นเหรอ ปิ่นมุก หนูจะให้อภัยพ่อเขาไหมลูก
หนูให้อภัยให้คุณพ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องเป็นเป้ายิงให้หนูนะคะ
ฮะให้พ่อเป็นเป้าอย่างนั้นเหรอ ได้ นี่เพื่อจะแสดงว่าพ่อรักลูกเท่ากันแล้วยกโทษให้พ่อนะลูกนะ
ได้ค่ะพ่อ
อืม ดีแล้วล่ะคุณ
พร้อมแล้วลูกยิงมาได้เลยลูก
ว่า ว่า
พร้อมหรือยังคะคุณพ่อ
ยิงใส่ตาพ่อเลยปิ่นมุก
เย้